สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วัดคือสถานที่ปลูกฝังพระธรรมในพระพุทธศาสนา ซึ่งพระภิกษุใช้เป็นที่อยู่อาศัยและฝึกฝนตนเอง ประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมวินัย อีกทั้งวัดก็เกิดจากความร่วมแรงร่วมใจกันของพุทธศาสนิกชนในทุกหมู่เหล่า ทั้งที่เป็นคฤหัสถ์และบรรพชิต สร้างขึ้นเพื่อที่จะเป็นสมบัติในพระศาสนาและของคนในชาติค่ะ
โบสถ์เป็นคำเรียกสถานที่สำหรับพระสงฆ์ใช้ประชุมกันทำสังฆกรรมตามพระธรรมวินัย เช่น สวดพระปาติโมกข์ ให้อุปสมบท มีสีมาเป็นเครื่องบอกเขต คำว่าโบสถ์เป็นคำที่ใช้เฉพาะในพระพุทธศาสนา โบสถ์เรียกเต็มคำว่า อุโบสถ หรือโรงอุโบสถ ถ้าเป็นของพระอารามหลวงเรียกว่า พระอุโบสถ บางถิ่นเรียกว่า สีมา หรือสิม โบสถ์เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่ประทับของพระพุทธเจ้า เป็นเขตแดนที่พระเจ้าแผ่นดินพระราชทานให้แก่สงฆ์เป็นพิเศษ เรียกว่า วิสุงคามสีมา ก่อนที่จะมาเป็นโบสถ์ที่ถูกต้องตามพระธรรมวินัย จะต้องมีสังฆกรรมที่เรียกว่า ผูกสีมา หรือผูกพัทธสีมาก่อน
วัดจึงเป็นสถานที่ที่สำคัญที่สุดของชาวพุทธ ดังนั้นในทุกครั้งที่เราไปวัด เราจึงต้องเคารพกับสถานที่ ด้วยการสำรวมกาย วาจา และใจของเราอยู่ตลอดเวลา อันจะบังเกิดผลบุญกุศลอย่างเต็มเปี่ยม ในทุกครั้งที่เราได้ไปวัดค่ะ กลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้ากับรายการคำวัด พจนานุกรมเพื่อการศึกษาพุทธศาสนา คำธรรมโดยพระเดชพระคุณ พระธรรมกิตติวงศ์ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ